ดูเผินๆเหมือนน้องหมาเลยนะคะ ไม่เคยกินค่ะ ทำเองนี่คงไม่รู้นะมาทำยังไง สวยดีนะคะเนี่ย ใครจะไปรู้มีคนเยอะแยะอยู่ในนี้ อ๋อ ไร่องุ่นนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนวาวุดโลดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มันคืออะไร No entry โอ้ มีรถแมคโครให้นิวตันดูด้วย นิวตันเห็นไหมลูก นะคะ มาทำอะไรกันเนี่ย งงแล้ว เขาพามาเขาบอกว่า ผมพาคุณมาแล้วคุณจะชอบนางบอกงั้น
Your destination is on the right.
อืม มันคือที่ไหน มันคืออะไร สามีมาเธอเซอร์ไพรส์นะคะ อ๋อ เป็นร้านอาหารค่ะทุกคน โอ้โอ้
Coffee while you wander around taking photos.
Yes มันคือร้านอาหารนั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าเราทานแล้วนี่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาถ่ายรูปอย่างเดียวเลย นี่นะคะ อ้าวเหอดอกอะไรเนี่ย ร้านก็ใช้ได้เลยนะคะ โอ้ ร้านอาหารกลางป่า ร้านกาแฟกลางป่านะคะทุกคน โอ้ยทำ ทำน่ารักจังเลย นี่น่าล่ะนางพามา นางมากับน้องสาว วันนั้นพี่นั้นไม่ได้มาด้วยไง เพราะว่าอยู่กับพ่อ เข้ามาเจอเพื่อนกันที่นี่นะคะ มาสังสรรค์อะไรกัน แกก็ชวนนะ แต่พี่ธนัทไม่เอา ไม่ชอบเจอคนเยอะๆ อะไรอยู่กับพ่อ โอ้อืม อืม โอ้ <laughs> จิงโจ้นะคะทุกคน แคนการู จิงโจ้ขับ ขี่เกวียน <laughs> น่ารักดีค่ะ นี่ แล้วก็ลากนะคะ อืม มีเด็กโยกจนเกือบจะหักแล้ว ดูเผินๆเหมือนน้องหมาเลยนะคะ แต่จิงโจ้ค่ะทุกคน นี่เขาทำเหมือนทำน่ารักนะเขาเรียกจุดขายนะคะ จุดขายของร้านอาหารค่ะ แล้วทีนี้ก็เป็น นี่ แล้วก็มีล้อ อืม แล้วก็มีอะไรอีกอะเนี่ย เหมือน เออ ว้าว โอ้ เข้าท่าค่ะทุกคน สวัสดีมันเป็นคล้ายๆสนามเด็กเล่นนะคะ นี่ เด็กเล่นนะคะ อันปองเด็กเล่น ร้านอาหารคนเยอะมากเลยนะคะ พี่นัทก็ไปถ่ายมาอย่างนั้นแหละ แฟนพี่นัทก็นั่งอยู่นู่นนะคะ นางพามา นางไม่บอกนะว่าจะพามาไหน บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปถ่ายคลิป พาไปทำคลิป ก็เลยมานะคะ เขามาก่อนหน้านี้แล้วไง มากับน้องแฟนน้องเขย เขาก็ชวนยิกๆนะคะว่าให้มาเที่ยว พี่นัทบอกไม่เอาจะอยู่กับพ่อ เขาก็ถามอยู่แล้วทำไมไม่มา ก็ไม่รู้ดิเนาะ ก็นึกว่าร้านอาหารแบบธรรมดาทั่วไปเนาะ ไม่ชอบนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อและอาหารที่สั่ง โอ้ย very big บรรยากาศดีค่ะ คนเยอะนะคะทุกคน มันถ่ายไม่ได้ คนเยอะมาก ถ่ายไม่ได้ค่ะ ไปติดเขา เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก เอาเป็นว่าแค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ แขกเริ่มทยอยเข้าแล้วด้วยโอ้ดู coffee นะคะทุกคน ก็เติมกันอย่างนี้เลย ทำไม่เป็นนะเนี่ย โอ้โห ทำยังไงเนี่ย ไม่เคยกินค่ะ ทำ What can I do? <laughs> I don't know how to do. I don't know how to do.
Well, you, you want milk?
อ๋อ yeah. อ๋อ and then อ๋อ แบบนี้ and อ่า ว้าว and then เอาแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ อ่า Thank you. อ๋อ like this ทำเป็นแล้วค่ะทุกคน นี่ถ้ามาเองนี่คงไม่รู้นะมาทำยังไง อ๋อ สุดยอด สุดยอด อันนี้น้ำตาลนะคะทุกคน นี่น้ำตาล แล้วก็นี่นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะเราทานมาแล้ว พี่ธนัทแค่มาถ่ายคลิปนะคะ ดีงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้มันเป็นกาแฟสดค่ะ ถึงว่าสิมันถึงพิเศษแบบนี้ไง อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แต่พี่นัทไม่ได้ตั้งกล้องไง อืม มันเป็นกาแฟสด อ๋อ
Just take the pictures of you want.
I know but still hot นะคะทุกคนยังร้อนอยู่เลย ผ่านไปตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แก้วเนี้ยมันเก็บความร้อน มุมนี้สำหรับนั่งดูวิวนะคะ เวลาที่เราเลอออกมามันมีกลิ่นอย่างนั้นนะคะ เหมือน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 ไม่ใช่กาแฟอ่ะ อืม แต่ก็อร่อยดีค่ะ เราเติมน้ำตาล อืม ร้านอาหารป่า มีทุกอย่างให้เลือกสรร มีทั้ง อ่า สนามเด็กเล่นด้วย สนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ นางอุตส่าห์พามานะคะ ต้องทำคลิปให้นางหน่อยละ โห เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย สวยอีกแล้วค่ะทุกคน เอานี่ดอกเหรอเนี่ย เออดอกดอกแต่ไม่มีใบนะ อุ้ยดู น่ารักดีค่ะ สวยดีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ร้านใหญ่มาก วิวสวย จะว่าสวยก็ไม่เชิงนะคะ แล้วอยู่ในป่าด้วยนะ สำหรับ tourist นะคะ ก็คือคนที่มาท่องเที่ยว เพราะว่านี่ไกลมากนะคะ ไกลจากฟาร์มประมาณร้อยกิโลเนี่ยค่ะทุกคน นางอุตส่าห์พามานะคะ นะคะ ที่จอดรถเต็มเลยนะคะ ทางโน้น ก็น่าจะเข้าด้านหลังได้ด้วยหรือเปล่า อืม ไปแล้วค่ะ คุณผู้ชาย เนี่ยค่ะ ป่าไม่ป่าให้ดู ต้นไม้สูงๆนั้นเลย ที่จอดรถเพียบ
Be able to get into that.
อือฮึ
Must be just a bit of a dead spot there.
มัน มันเป็นป่าจริงนะทุกคน เนี่ยค่ะ ทางเข้านะคะ ใครจะไปรู้ว่ามีร้านอาหารมีคนเยอะแยะอยู่ในนี้ <laughs> นู่นนะคะ ถนนไหลใหญ่ เห็นรถวิ่งอยู่โน่นนะคะ นี่น่าจะมีการก่อสร้างอะไรอีกละนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคน ทางเข้านะคะ ทางเข้าทางออกทางเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าอ้าว ตกลงเข้าหรือออก กำลังจะออกแล้วนะคะ
Sort of like go back to Buffalo to pick up some water and, and get fuel for the car.
จะ Yep.
<coughs>
Yep, water too.
Water and fuel for the car.
Yep.
And we'll ring up Shane and see if we need anything for tea.
อือฮึ